สวัสดีค่ะมาพบกับช่องพยาบาลยอดนักเล่าเช่นเคยนะทุกคนค่ะวันนี้ทุกคนจะเอาอาการฮิตโรคฮิตของคนที่เป็นนะบอกเลยว่าทุกคนต้องเคยเป็นนะที่แบบทำงานอะภาวะหมดไฟหรือว่า burnout syndrome ทุกคนค่ะมันเป็นภาวะแบบหมดไฟเบื่องานรู้สึกแบบท้อแท้เหนื่อยล้าสุขภาพก็แย่ฝันร้ายนอนไม่หลับโอ้บอกเลยว่ามันรู้สึกแย่เหลือเกินมาฟังกันดีกว่าว่าภาวะหมดไฟคืออะไรคะจริงๆแล้วเนี่ยภาวะหมดไฟนะคะหรือว่าภาวะเบื่องานนะคะอันนี้เขาเรียกว่า burnout syndrome หมายถึงนะคะการตอบสนองต่อความเครียดเรื้อรังทางอารมณ์และความสัมพันธ์ระหว่างบุคคลอันเกิดจากที่ทำงานอันนี้นะคะโดยประกอบไปด้วย3ด้านด้วยกันนะคะก็คือเช่นนะคะความรู้สึกหมดแรง2นี่ก็คือความรู้สึกแยกจากบุคคลนะคะอย่างเช่น เริ่มรู้สึกว่าปฏิบัติตนต่อคนอื่นเหมือนคนอื่นไม่ใช่คนนะรู้สึกแบบทำไปแบบวันๆทำเหมือนเขาแบบไม่มีจิตใจอะไรแบบนี้ทุกคนค่ะข้อ3นี่ก็คือความรู้สึกว่าตัวเองด้อยความสามารถไม่สามารถที่จะประสบความสำเร็จได้รู้สึกแบบด้อยคุณค่าตัวเองความแบบรู้สึกว่าแบบไม่สามารถแก้ไขปัญหางานอะไรได้เลยอันแบบนี้ทุกคนเรียกว่าภาวะหมดไฟค่ะใครบ้างที่เสี่ยงต่อภาวะหมดไฟทุกคนโอ้เราเสี่ยงหรือเปล่ามาฟัง คนที่มีภาระงานหนักทุกคนค่ะเราต้องทำงานแบบหนักเยอะแล้วก็ในเวลาที่เร่งรีบวันนี้ส่งนะพรุ่งนี้ส่งนะอะไรแบบนี้ทุกคนค่ะหรือว่ามีความแบบขาดอำนาจการตัดสินใจอยากจะทำเรื่องนี้แล้วก็แบบหัวหน้าอาจจะแบบไม่ได้ให้ตัดสินใจแล้วก็มีปัญหาในการเรียงลำดับความสำคัญของงานอะไรพวกนี้ทุกคนไม่ได้รับค่าตอบแทนหรือว่ารางวัลที่เพียงพอต่อสิ่งที่ได้ทุ่มเทไปทั้งแรงกายแรงใจหรือว่ารู้สึกว่าเราเนี่ยไร้ตัวตนในที่ทำงานไม่มีใครเห็นเราเลยแบบนี้หรือว่าไม่ได้รับความยุติธรรมจากหัวหน้างานหรือว่าจากองค์กร หรือว่าเป็นจากระบบบริหารก็ได้ทุกคนค่ะที่ขัดต่อคุณค่าความเชื่อจุดมุ่งหมายในชีวิตของตนเองแบบนี้ก็จะเสี่ยงต่อภาวะหมดไฟได้ง่ายค่ะต่อไปเป็นระยะนะคะของภาวะหมดไฟเขามีทั้งหมด5ระยะนะทุกคนค่ะระยะแรกเนี่ยเป็นระยะฮันนีมูนชื่อดีทุกคนค่ะระยะฮันนีมูนเนี่ยค่ะก็เหมือนอะไรก็แบบหวานไปหมดอะไรก็ดีไปหมดนะคะระยะที่พร้อมที่จะปรับตัวนะคะให้เข้ากับงานให้เข้ากับคนให้เข้ากับเพื่อนร่วมงานอะไรก็ได้ค่ะได้ค่ะทุกอย่างพร้อมจ้าหวานเจี๊ยบระยะที่2นะคะเรียกว่าระยะรู้สึกตัวทุกคนค่ะอาจจะเป็นคนทำงานให้ทำงานไปเรื่อยๆนะเริ่มรู้สึกว่างานที่ทำเนี่ยมันไม่ได้ตอบสนองต่อแบบทั้งค่าตอบแทนที่มันคุ้มค่าไม่ตอบสนองต่อการยอมรับของเพื่อนๆร่วมงานเริ่มรู้สึกคับข้องใจเริ่มรู้สึกว่างานมันไม่ใช่หรือเปล่าเริ่มเกิดความรู้สึกเหนื่อยล้าเข้ามาในอารมณ์ ก้าวเข้าไปสู่ระยะที่3ก็คือระยะไฟตกระยะนี้ตามชื่อเลยทุกคนไฟตกปึ๊ก มันเริ่มรู้สึกแล้วค่ะทุกคนเราเหนื่อยล้ามันแบบเรื้อรังแล้วเริ่มเห็นความหงุดหงิดง่ายมากขึ้นจากเดิมเป็นคนอารมณ์ดีเริ่มหงุดหงิดง่ายคุณอยู่ระยะไฟตกแล้วนะคะเริ่มมีการปรับเปลี่ยนวิถีชีวิตตัวเองเพื่อที่จะแบบลดข้อขับข้องใจ อย่างเช่นบางคนอาจจะแบบไปใช้จ่ายฟุ่มเฟือยซื้อนู่นซื้อนี่ CF มันทุกอย่างไปเลยจ่ายให้หายเครียดไปเลย หรือบางคนอาจจะไปใช้สารเสพติดไปดื่มสุราไปกินเหล้าไปสูบบุหรี่อะไรแบบนี้ทุกคนซึ่งมันไม่ดีเนาะส่งผลให้ระยะไฟตกเนี่ยคนจะเริ่มทำงานลดลง เพราะว่าเอาความคิดเอาอะไรสุขภาพร่างกายก็ไม่ดีไปทุ่มเทกับไอ้เรื่องพวกนั้นทุกคนคะสมรรถภาพการทำงานลดลง ประสิทธิภาพการทำงานลดลง ถ้าหากว่าไม่ได้รับการแก้ไขนะบอกเลยว่าเนี่ยแหละกำลังเข้าไปสู่ภาวะหมดไฟอย่างเต็มที่ใดๆก็คือมันเหนื่อยล้ามาอย่างเต็มที่แล้ว มันเหน็ดมันเหนื่อย คนทำงานเริ่มรู้สึกว่าสิ้นหวัง เริ่มรู้สึกว่าทำอะไรก็ไม่ประสบความสำเร็จ มันไม่ได้ดั่งใจ แก้ไขปัญหาอะไรไม่ได้ทำอันนู้นก็ไม่ดีทำไอ้นั่นก็ไม่ใช่ รู้สึกท้อแท้หมดหวังหมดกำลังใจ ถ้าหากว่าไม่ได้รับการแก้ไขนะ มันจะไปสู่ภาวะหมดไฟอย่างเต็มที่ แล้วมันไปสู่แบบภาวะซึมเศร้าอะไรได้เลยนะทุกคน เพราะฉะนั้นทุกคนต้องรีบก้าวผ่านอันนี้ค่ะ เดี๋ยวแนนจะบอกว่าต้องแก้ยังไงนะ เพื่อที่จะเข้าไปสู่ระยะที่ 5 ทุกคนนั่นก็คือระยะฟื้นตัว ระยะฟื้นตัวนี้บอกเลยว่าทุกคนต้องมีนะ ทุกคนทุกที่ทำงานต้องมีการพักร้อนได้ ต้องมีการลาได้ทุกคนค่ะ เราต้องเอาตัวเองเนี่ยไปสู่การพักผ่อนอย่างเต็มที่ พอคนทำงานได้รับการพักผ่อนอย่างเต็มที่แล้วเนี่ยนะคะ เขาก็จะมีความรู้สึกว่า เริ่มปรับจิตปรับใจปรับจุดมุ่งหมายว่าเรามาทำงานนะ เราแบบหาเงินมาจุนเจือครอบครัวงานเนี้ยมันก็มีข้อดีนู่นนี่นั่น เริ่มคาดหวังต่องานให้ตรงกับความเป็นจริงมากขึ้น รวมถึงสามารถแบบปรับแรงบันดาลใจ แล้วก็ปรับตัวให้เข้ากับงานมากขึ้นทุกคน แล้วก็กลับไปทำงานได้อย่างมีความสุข แล้วพอทำงานเหนื่อยก็วนอยู่อย่างนี้ แต่เราต้องกลับมาที่ระยะฟื้นตัวให้ได้นะจ๊ะทุกคน เพราะฉะนั้นนะต้องมาฟังกันว่าเราจะต้องแก้ไขจัดการกับภาวะหมดไฟยังไง แต่บางคนที่ไม่ได้รับการแก้ไขอะภาวะหมดไฟแบบก็ปล่อยมันหมดอยู่ตรงระยะที่4ระยะหมดไฟอย่างเต็มที่ทุกคนมันจะส่งผลต่างๆ ดังนี้เลยนะ ก็คือกับร่างกายเนี่ยคือจะ ปวดเมื่อยไปทั้งตัวนะ อ่อนล้าเรื้อรังทุกคนค่ะ ปวดศีรษะเรื้อรัง ปวดคอบ่าไหล่มีปัญหากับระบบสุขภาพทุกระบบ มีปัญหาทุกอย่าง อันนี้นะ เรื่องสุขภาพ แล้วก็มีปัญหาด้านจิตใจก็คือจิตใจเนี่ยก็จะรู้สึกว่าแบบห่อเหี่ยว เครียด ฝันร้าย วิตกกังวล คือนำไปสู่ภาวะซึมเศร้าได้นะ บางคนก็คือไม่รู้จะแก้ไขปัญหาไงก็พึ่งสารเสพติดชีวิตก็คือแย่ไปอีกทุกคนขานี่เลยมันแย่มากจริงๆ และส่งผลต่องานด้วย งานการก็คือทำไม่ได้เนาะ เพราะว่ามันแบบมันทำต่อไม่ได้แล้วทั้งร่างกายจิตใจอะ่ะ ก็ทำให้แบบบางคนคิดลาออกเลยนะ หรือบางคนไม่ต้องคิดลาออกก็คือเขาให้ออกเลยเพราะว่าทำงานไม่ได้ทุกคนขาแบบนี้เพราะฉะนั้นต้องรีบแก้ไขปัญหานะเรามาดูกันว่าเราจะทำยังไงกันดีค่ะ วิธีการรักษานะแล้วก็ป้องกันภาวะ burnout syndrome ทุกคนค่ะหรือว่าภาวะหมดไฟนะ ข้อแรกเลยเนี่ยพอเรารู้สึกว่าเรามีปัญหา ตามแบบขั้นตอนเราอยู่ในระยะนี้แล้วแน่เลยเลยแบบเนี้ยเราจะต้องรู้จักระบายความเครียดรู้จักการขอความช่วยเหลือนะการระบายความเครียดนะการพูดเล่าให้คนที่เราไว้ใจได้ฟังอ่ะมันเป็นการผ่อนคลายความเครียดอย่างหนึ่งทุกคนค่ะแล้วมันทำให้เราแบบสบายใจขึ้นแล้วก็ไปต่อได้เข้าสู่ระยะที่5ฟื้นตัวได้เร็วขึ้นหรือว่าบางคนเนี่ยเขาอาจจะบอกว่ามีการทำกลุ่มทำหาคนที่สนใจเรื่องเดียวๆกันอย่างเงี้ยมาคุยกันทำกลุ่มกันอย่างเช่นอาจจะเป็นจิตอาสาหรือว่าไปทำกิจกรรมที่วัดไปทำบุญตักบาตรอะไรแบบนี้ทุกคนค่ะมันก็ทำให้เรารู้สึกสบายใจแล้วก็รู้สึกมีคุณค่าอะไรแบบนี้ค่ะแล้วก็อีกข้อนึงนะก็คือพยายามหาเวลาอาจเช่นพักเที่ยงหรือว่าตอนเย็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะทำกิจกรรมกับเพื่อนร่วมงานที่ไม่ใช่เรื่องงานนะไม่ใช่แบบเลิกงานก็ยังทำงานอยู่ด้วยกันเลยไม่ใช่หมายความว่าทำกิจกรรมอื่นกับเพื่อนร่วมงานเพื่อทำให้สัมพันธภาพมันดีมันแบบคลายเครียดไปนอกจากเรื่องงานแล้วและอีกอย่างนึงนะคะคือการที่แบบช่วยเหลือกัน อะไรที่ช่วยได้เนี่ยช่วยกันนะมันก็จะดีค่ะในเพื่อนร่วมงานนะน้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่าถ้าหากว่าเราดีกับเขาอะไม่มีทางหรอกที่เขาจะไม่ดีกับเรา คือน้อยมากอะคนที่แบบที่เราไปดีด้วยแล้วก็แบบร้ายใส่เราอะอันนั้นก็คือก็จิตๆนะโดยคนส่วนมากแล้วค่ะโดย common sense ของคนทั่วไปแล้วใครที่พูดดีไปเขาก็จะพูดดีกลับอะเหมือนเราเอาดอกไม้ให้กันอย่างเงี้ยเขาก็เอาดอกไม้คืนเราเพราะฉะนั้นดีกันไว้เถิดนะคะพยายามปรับมุมมองต่องานที่ทำทุกคนค่ะพยายามหาข้อดีของงานที่ทำนะพยายามหาคุณค่าในงานที่ทำเพราะว่าทุกๆงานนั้นเชื่อว่าทุกๆงานนะที่ทำในโลกใบนี้ ทุกงานมีคุณค่าในตัวของตัวเองไม่ว่าจะทำงานอะไรก็แล้วแต่และเราซึ่งเป็นตัวเล็กๆอย่างเงี้ยเราก็เป็นฟันเฟืองในการที่จะทำให้องค์กรหรือว่าหน่วยงานนะประสบความสำเร็จเพราะเราเป็นส่วนหนึ่งนะเราจะรู้สึกว่าเรามีคุณค่าทุกคนค่ะ และสุดท้ายเลยข้อสุดท้ายที่มันจะแก้ได้ดีขึ้นนะทุกคนลองสังเกตตัวเองนะเวลาที่เราเครียดนะหากิจกรรมอะไรทำวัน vacation หรือว่าวันพักร้อนทุกที่ต้องมีทุกคนค่ะเราต้องรู้ตัวแล้วนะเราทำงานมาเหนื่อยช่วงเนี้ยเวจ้าพักร้อนจ้าแล้วเราก็ออกเก็บกระเป๋าไปภูเขาทะเลแล้วกลับมาทุกคนลองสังเกตเวลากลับงานจากการไปเที่ยวเราจะแบบ fresh แล้วกลับมาพร้อมรับมือกับเรื่องอะไรก็รับได้หมดทุกคนค่ะเพราะว่าสมองร่างกายเราได้ไปพักผ่อนเพราะฉะนั้นทุกคนอย่าลืมนะเอาสิ่งที่แนนเล่าเนี่ยไปลองทำดูนะบอกว่าทุกคนเนี่ยจะกลับมาสู่ระยะฟื้นตัวกันได้นะจ๊ะแล้วก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆบ้างนะคะยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะแล้วก็ติชมกันได้นะคะน้อมรับในคำติชมค่ะไงวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะสำหรับช่องพยาบาลยอดนักเล่าช่องเล็กๆน้อยๆของแนนนะคะหวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกคนบ้างนะคะสวัสดีค่ะขอบคุณที่ติดตามนะคะ